เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโอเมก้าแบบผมขอมีรักดีๆอีกสักครั้งสุดท้ายเถอะนะโดยคุณนักเขียนดองกี้ตอนที่ห้านะครับ เรื่องราวกำลังดูเดือดเลยนะโอเคถ้าใครสนใจ E - Book ก็ติดต่อสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ห้า การมีปากเสียงกับพี่รำหลังจากหย่ามาหลายวันเพราะเรื่องเปลี่ยนนามสกุล เรื่องย้ายโรงเรียนลูกโดยไม่บอก มันทำผมอารมณ์เสียและเสียส่วนเล็กน้อย หนึ่งคือเสียงของเขาที่ยังเหมือนเดิมแม้จะเย็นชาแต่มันก็เป็นเสียงของเขาที่ผมได้ยินมาตลอดสี่ปี บอกตามตรงว่าวินาทีที่ได้ยินเสียงของพี่รำ ข้างในผมโหยหาเขามากๆอยากได้ยินเสียงเขามากกว่านี้สองส่วนที่อารมณ์เสียคือการโทรมาโวยวายทั้งที่เขาไม่ใช่พ่อของลูก รวมถึงการเรียกแต่แฟนแต่ไม่เรียกว่าลูกทั้งที่อาเจนกับอาเกนถอดแบบเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงส่วนนี้มันทำให้ผมอารมณ์เสียมากครับ
มามา
เสียงเรียกของฝาแฝดดึงผมออกจากภวังค์ที่เอาแต่นั่งคิดเรื่องของพี่รำ ผมยิ้มให้กับเด็กๆที่วิ่งเล่นในบ้านหลังใหม่ วันนี้เป็นวันแรกที่ย้ายเข้ามาและเรายังไม่ได้จัดของ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาเจนกับอาเกนจะชอบบ้านหลังใหม่นี้อยู่มาก ส่วนเรื่องโรงเรียนใหม่ยังไม่ได้รับข่าวอะไรจากเซนแต่เราคุยกันทางไลน์อยู่ครับ ผมคาดว่าไม่นานลูกๆคงได้เข้าโรงเรียนใหม่ และภาวนาว่าขอให้ได้ก่อนผมไปทำงาน ไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครดูแลเด็กๆชอบบ้านใหม่น่าดูเลยนะ ลุกเดินมาหาแล้วนั่งลงข้างอาเจนอาเกนที่นอนกอดตุ๊กตาไปมาก็ลุกนั่งคลานเข้ามานอนตักผม ผมก้มหอมแก้มอย่างหมั่นเคี้ยวแล้วถอนหายใจออกมา มีความสุขกว่าที่คิดเอาไว้และถึงแม้จะมีคิดถึงเขาเป็นระยะระยะ แต่ความน่ารักของลูกก็ช่วยเยียวยา และเติมเต็มผมในส่วนที่ขาดไปเป็นอย่างมาก
บ้านสวยฮะ สวยมากมาก
อาเจนยิ้มกว้างพลางชูแขนวาดไปมาว่าสวยมากๆของเขามันขนาดไหน ผมหัวเราะก่อนจะมองตุ๊กตาที่อาเกนกอดแนบอก ชอบตุ๊กตาตัวนี้เหรอครับ เอ่ยถามพลางยกมือลูบหัวลูกแผ่วเบาเกลียดผมที่ปรกหน้าออก พอได้เห็นหน้าลูกชัดเจนแบบนี้ภาพพี่รำก็ซ้อนทับมาเลยครับ เหมือนกันจนผมแอบน้อยใจแล้วนะที่ลูกไม่เหมือนผมเลย
ฮะ เพราะป๊าป๊าซื้อให้เกน
ลูกตอบรับมาอย่างเริงร่าแล้วกอดหอมตุ๊กตาให้ผมดูว่าเขาชอบมากแค่ไหน ผมยิ้มนิดๆแล้วอุ้มเกดออกจากตัก หอมแก้มหอมหน้าผากก่อนบอกลูกๆว่าผมจะไปเตรียมมื้อเที่ยงให้ พร้อมกำชับว่าอย่าออกไปข้างนอกถ้าไม่มีผมไปด้วย มื้อเที่ยงของครอบครัวเราในบ้านใหม่เป็นอะไรง่ายๆอย่างข้าวผัดไข่ที่อาเจนชอบ ข้าวราดไข่เจียวฟูๆที่อาเกนชอบ ส่วนผมขอแค่มาม่าธรรมดาก็พอแล้ว เวลาสองทุ่มสี่สิบห้านาที เวลานี้เด็กๆหลับสนิทในห้องใหม่ของพวกเขาไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนผมนั่งอยู่ในโซนบาร์เล็กๆที่ติดกับห้องครัว ตรงหน้าคือโน้ตบุ๊กที่เปิดใช้งานและแสดงหน้าอีเมลของผม ผมได้รับอีเมลจากบริษัทที่ตักเตือนเรื่องการหยุดงานโดยไม่มีใบลา และให้ผมเข้าบริษัทในวันพรุ่งนี้ แล้วเซนก็เพิ่งวางสายไปเมื่อไม่นาน เรื่องของเรื่องคือเซนหาโรงเรียนใหม่ได้แล้ว แต่ทางโรงเรียนให้เข้าเรียนสัปดาห์หน้าเพราะสัปดาห์นี้มันเหลือแค่ไม่กี่วันก็เสาร์แล้ว พรุ่งนี้เราจะทำยังไงกับฝาแฝดดีนะ ผมไม่อยากฝากลูกไว้กับใคร เพราะกลัวว่าจะดูแลลูกผมไม่ดี จะไปขอฝากไว้กับพ่อแม่พี่รำก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะต่อให้ท่านรักและเอ็นดูหลานๆ แต่ผมก็กลัวว่าพี่รำจะกลับมาแล้วเจอกับลูก จะไปรบกวนบ้านเซนก็เกรงใจ หรือจะลองขอรบกวนพี่โรสดีนะ พี่โรสเขาย้ายไปอยู่กับแฟนที่เป็นเบต้า และช่วงนี้พี่เขาน่าจะยังว่าง อืม ลองติดต่อไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับพี่โรส ผมโทรมารบกวนหรือเปล่าครับ
ไม่เลยไอ ไอโทรหาพี่ได้ตลอดเวลา แล้วมีเรื่องอะไรอยากให้พี่ช่วยไหม
การตอบรับอย่างยินดีของพี่อดีตสามีทำให้ผมยิ้มได้ ขอบคุณนะครับพี่โรส คือว่า และผมก็เล่าเรื่องเปลี่ยนนามสกุลลูก เรื่องย้ายโรงเรียนรวมถึงเรื่องที่พี่รำโทรมาโวยวาย แน่นอนว่าพี่โรสโกรธน้องชายตัวเองมากๆ ส่วนเรื่องที่อยากให้ช่วยคือรับฝาแฝดไปดูแลแค่ช่วงเช้าถึงเย็น เพราะผมต้องไปทำงาน พี่โรสก็ยินดีมากครับ แล้วในวันพรุ่งนี้เวลาเจ็ดโมงเช้าพี่โรสกับแฟนจะเข้ามารับเด็กๆ พอเป็นแบบนี้ผมก็หายห่วงแล้วล่ะ วันต่อมา
ป้าโรส
ทันทีที่เห็นพี่โรสเดินลงมาจากรถ อาเจนกับอาเกนก็วิ่งเข้าไปกอดทันที พี่โรสฟัดหลานด้วยความคิดถึง และดูเหมือนจะอยากพาฝาแฝดไปเที่ยวเล่นใจจะขาดแล้วครับ เด็กๆครับ วันนี้อยู่กับป้าโรสก่อนนะ และตอนเย็นหม่าม่าจะไปรับนะครับ
โอเคฮะ บ๊ายบาย
พอได้เจอป้าโรสก็เหมือนจะลืมหม่าม่าคนนี้เลยฮะ ผมยิ้มขำก่อนบายบายลูกชายทั้งสองคนที่ขึ้นไปนั่งบนคาร์ซีท คาดเข็มขัดอะไรให้เสร็จ พี่โรสก็ปิดประตูก่อนเดินมาหาผม ขอบคุณนะครับพี่โรส
ด้วยความยินดีจ้ะ แล้วก็ถ้าเกิดเจอปัญหาอะไร หรือต้องการความช่วยเหลือ ติดต่อพี่มาได้ตลอดเวลาเลยนะ
พี่โรสจับมือผมแล้วบีบเบาๆ ผมยิ้มก่อนจะกล่าวขอบคุณอีกครั้งแล้วกอดพี่โรส ก่อนมองรถเบนซ์ราคาแพงที่ขับออกไป ส่วนผมก็ปิดบ้านแล้วขับรถไปบริษัท บอกตามตรงว่าการเข้าบริษัทครั้งนี้ทำให้ผมตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นในทางที่หมายถึงกลัวนะครับ กลัวโดนไล่ออกเพราะขาดงานโดยไม่มีใบลาแถมมากกว่าสามวัน ได้แต่ภาวนาว่าท่านประธานจะเห็นใจโอเมก้าที่เพิ่งหย่าคนนี้ด้วยครับ ผมใช้เวลาขับรถนานพอสมควร แต่ไม่ถึงชั่วโมง แน่นอนว่าผมมาสายเพราะอย่างที่เคยบอกไปว่า ผมหาบ้านใกล้โรงเรียนลูกแต่ไกลจากที่ทำงาน พอสแกนบัตรเข้างานแล้วมายังแผนก ทุกสายตาต่างมองมาที่ผมและแน่นอนว่า สายตาของพวกเขาหลุบลงต่ำมาที่มือซ้ายของผม ผมไม่สนใจแล้วเดินตรงไปยังห้องของหัวหน้าทันที กลับมาแล้วสินะนายอัยการ ทันทีที่เห็นหน้าผม หัวหน้าก็เปรยขึ้นพร้อมกับกวักมือเรียกและชี้ที่เก้าอี้ตรงหน้า สวัสดีครับหัวหน้า ผมยิ้มแห้งก่อนจะเดินมานั่งบนเก้าอี้แล้วมองหน้าเขาด้วยสายตาเจียมเจียม หัวหน้ามองหน้าผมเงียบๆก่อนถอนหายใจ นี่ใบลาย้อนหลัง เขียนซะแล้วระหว่างนั้นก็บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องเล่าทั้งหมดแต่เล่าในส่วนที่พอเล่าได้แล้วฉันจะเอาไปคุยกับเบื้องบนเอง ขอบคุณนะครับ ผมเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่สิไม่ทั้งหมด ผมแค่บอกกับหัวหน้าว่าผมหย่ากับสามี เปลี่ยนนามสกุลลูก หาบ้านใหม่ โรงเรียนใหม่ให้ลูก รวมถึงต้องคอยดูแลลูกคนเล็กที่ตอนนี้ใกล้จะสองเดือนแล้ว และแน่นอนว่ายังอยู่ในท้องซึ่งเรื่องนี้หัวหน้าผมก็ตกใจเหมือนกัน เขาไม่คิดว่าสามีผมจะขอหย่าทั้งที่ท้องลูกคนที่สามของเขา พอเขียนใบลาย้อนหลังที่หัวหน้าเตรียมไว้ให้แล้ว ผมจึงขอตัวกลับมาที่โต๊ะทำงานแล้วเตรียมตัวจัดการงานที่ค้างคาไว้ ก๊อกก๊อก
ไอ ท่านประธานเรียกให้นายเข้าไปพบที่ห้องอะ
ก้นแตะเก้าอี้ไม่ทันจะห้านาที เพื่อนร่วมงานที่อยู่แผนกเดียวกันก็เคาะมาที่โต๊ะผม ผมพยักหน้าก่อนจะถอนหายใจแล้วลุกเดินออกมาที่ลิฟต์ ท่านประธานอยู่ชั้นบนสุดของบริษัท และผมก็ไม่เคยคุยกับเขา ผมรู้แค่ว่าเราจบจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน แถมเขายังอายุเท่ากับพี่รำ ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะไม่ไล่ผมออกนะครับ สวัสดีครับคุณเลขา เอ่อ ผมมาเพราะท่านประธานต้อง
ท่านประธานบอกไว้แล้วค่ะ เชิญเข้าไปได้เลยค่ะ
เลขาคนสนิทของท่านประธานยิ้มให้ผมอย่างอ่อนโยน และรอยยิ้มของเธอก็สวยมากๆ แล้วรู้ไหมครับว่าเธอเป็นเบต้าเพียงคนเดียวในบริษัทที่อัลฟาต่างอยากแต่งงานด้วย เธอสวย เธอทำงานเก่ง มารยาทดี ต่อให้เป็นเบต้ายังไงก็ตกอัลฟาได้เต็มร้อย ผมกล่าวขอบคุณเธอก่อนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเคาะประตูก่อนเปิดเข้าไป สวัสดีครับท่านประธาน เชิญครับ ท่านประธานผายมือยังเก้าอี้ตรงหน้า ผมได้มานั่งแล้วมองท่านประธานเต็มตาครั้งแรก บอกตามตรงว่าถ้าผมไม่ได้รักพี่ดำ ผมคงหวั่นไหวและใจเต้นแรงจนแทบบ้าไปแล้ว ใบหน้าหล่อเหลาดูขี้เล่นและเจ้าเล่ห์ในเวลาเดียวกันดูมีเสน่ห์มากๆ แถมกลิ่นอายฟีโรโมนรอบกายกลับเป็นกลิ่นที่อ่อนโยนกว่าที่คิด ทว่าในความอ่อนโยนก็มีทั้งความดุดัน หนักหน่วงและมีอำนาจของอัลฟา อันที่จริงเรื่องการขาดงานหรือลางานมันไม่เกี่ยวกับผม ผมเพียงแค่เซ็นรับทราบจากใบลาที่หัวหน้าของคุณส่งมา แต่ที่ผมเรียกคุณมาพบก็เพราะการขาดงานของคุณมันมากกว่าสามวันโดยที่ใบลายังไม่ถึงมือผม ขอโทษครับ ผมก้มหน้ามองแต่ตัวเองอย่างเดียว ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าท่านประธาน ผมเดาว่าอีกไม่นานใบลาจะมาถึงมือผมแต่ก่อนหน้านั้น ช่วยบอกสาเหตุหรือเหตุผลของการขาดงานให้ผมทราบได้หรือเปล่าครับ ผมจะได้คิดว่าผมควรจัดการคุณยังไงดี ครับ ผมเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดอีกครั้ง ผมไม่รู้แล้วว่าผมบอกเรื่องที่ผมอยากกับพี่รำให้ใครต่อใครไปกี่ครั้งแล้ว แต่ที่แน่นอนเลยทุกครั้งที่เล่ามันเป็นการตอกย้ำแผลใจผมมาก พอครับ ผมเข้าใจแล้ว แต่ก่อนที่ผมจะเล่าจบ ท่านประธานก็ได้พูดขึ้นมาพร้อมกับจับปากกาเขียนอะไรบางอย่าง คราวนี้ผมจะยกโทษให้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยผ่าน เพราะหากผมทำแบบนั้นคนอื่นๆอาจจะไม่พอใจได้ ช่วยเข้าใจผมด้วยนะครับ เขาเหลือบสายตาขึ้นมามองผม ผมพยักหน้าแล้วกล่าวขอบคุณที่ไม่ได้ไล่ผมออก แล้วผมจะต้อง คุณต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัดเป็นเวลาสามวันสองคืนกับหัวหน้าคุณในสัปดาห์หน้า คุณปฏิเสธไม่ได้ครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเหลือทางเลือกเดียวคือไล่ออก แม้การตัดสินใจจากประธานอย่างผมจะสูงสุด แต่การขอความเห็นจากเหล่าคณะกรรมการหรือผู้บริหารคนอื่นๆ ก็เป็นขั้นตอนที่ข้ามไปไม่ได้ครับ ไปต่างจังหวัดสัปดาห์หน้าสามวันสองคืน ผมไม่ติดเรื่องนั้นหากผมไม่มีลูก ถ้าผมไปแล้วผมจะเอาลูกไปฝากกับใครกัน เอ่อ มีพี่โรสนี่นะ เดี๋ยวขอรบกวนพี่เขาอีกสักครั้งแล้วกันนะ แล้วคุณก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ลางาน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเป็นเวลาหกเดือน ในกรณีที่ผมต้องคลอดลูก จะได้รับการยกเว้นหรือเปล่าครับ ว่าไงนะครับ ท่านประธานดูตกใจ ก็แน่แล้วครับ เพราะเขาขอให้หยุดก่อนที่จะได้ยินว่าผมท้องลูกคนที่สาม ผมเพียงแค่ยิ้มบางและสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ไม่เป็นอะไรครับ เพราะท่านประธานไม่รู้นี่ครับ ขอโทษครับ ในกรณีนั้นผมจะยกเว้นให้และอนุญาตให้หยุดงานเป็นเวลาหกเดือน เพื่อเลี้ยงลูก ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ท่านประธานยิ้มพร้อมกับกดอินเตอร์คอมเรียกให้เลขาเข้ามา พอเลขาเข้ามารับเอาเอกสารบางอย่างไป คราวนี้ในห้องก็เหลือกันสองคนเหมือนเคย ผมอยากถามเขาว่า ผมไปได้หรือยัง แต่จากการที่เขายังไม่พูดอะไร ผมควรอยู่ที่เดิมสินะ ไอ ผมแปลกใจกับการเรียกที่เปลี่ยนไปของเขา แถมตอนนี้รอยยิ้มที่ส่งมาก็เป็นรอยยิ้มเบาบางที่แสนอ่อนโยน อีกทั้งแววตาของเขาที่มองผมมันบอกอะไรหลายๆอย่าง ราวกับว่าเขารู้จักผม แต่ผมมั่นใจว่าเราไม่ได้รู้จักกัน ไอจำพี่ไม่ได้หรอกครับ แต่พี่จำไอได้ ท่านประธานลุกออกจากเก้าอี้แล้วเดินอ้อมโต๊ะทำงานมาหาผม เขานั่งยองลงตรงหน้าพร้อมสองมือรวบมือผมไปจับไว้ สัมผัสจากฝ่ามือหนามาทั้งอุ่นทั้งอ่อนโยน แต่ก็มีความสั่นเล็กน้อย ทว่าผมกลับอยากร้องไห้เพราะในหัวผมมันดันคิดว่า หากมือที่จับเป็นมือพี่รำก็คงดี ผมกับท่านประธานเรารู้จักกันเหรอครับ ก็ไม่เชิงหรอกครับ พี่กับไอเจอกันสมัยที่ไอเป็นเฟรชชี่ แต่พี่ก็ปีสี่แล้วนะ แล้วชีวิตพี่เหมือนกับละครน้ำเน่าที่ตกหลุมรักเพียงแค่ได้รับการช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว แล้วก็เวลาอยู่กันสองคนน่ะ เรียกพี่กันแทนท่านประธานได้ไหม ท่านประ เออ พี่การยิ้มหลังจากพูดจบแถมสายตาก็ดูแกมขอร้อง ชื่อเต็มของท่านประธานคือ กันฤกษ์ตรีชาลักษณ์ และให้เดาจากที่ให้เรียกกัน คงเป็นชื่อเล่นของเขานะครับ ครับพี่กัน เอ่อ คือ พี่ไม่รบกวนแล้วครับ แล้วถ้าวันนี้ไม่อยากทำงาน พี่ให้ลาอีกสักวันดีไหม ไม่เป็นไรครับ ผมทำงานไหว ขอบคุณนะครับ ผมยิ้มให้เขาแล้วขอตัวกลับไปทำงาน ก่อนออกจากห้องผมก็ค้อมศีรษะให้เขาเล็กน้อย พอออกมาแล้วรู้สึกหายใจหายคลอคล่องขึ้นมาก ผมไม่อึดอัดกับการอยู่กับเขาในฐานะท่านประธาน แต่พอเขาเปลี่ยนมาเป็นพี่กัน ผมรู้สึกไม่ชินและไม่สะดวกใจเท่าไหร่ครับ เพราะผมเห็นเขาเป็นประธาน เห็นเขาเป็นอัลฟาที่ยืนในจุดเดียวกันกับพี่รำ พอเขาเปลี่ยนไปมันก็ค่อนข้างต้องการเวลาปรับตัวเล็กน้อย หลังจากไอออกไปแล้ว กันก็ยกมือกุมหน้าและถอนหายใจเพราะเพิ่งมารู้สึกว่าเขาออกตัวแรงไป ไอเพิ่งจะหย่ากับสามีไม่นาน อีกทั้งยังมีลูกน้อยในท้อง แต่เขากลับทำตัวสนใจไอออกนอกหน้าแล้วยังสารภาพว่าตกหลุมรัก มันไม่แปลกเลยที่ไอจะอึดอัดกับเขา ทำตัวไม่เหมาะสมสุดๆเลย เวรจริง ต่อว่าตนเองก็จะลุกเดินกลับมานั่งที่เก้าอี้ประธานตามเดิม คิดถึงเรื่องที่ไอหย่าและตัวเขาก็มีสองความรู้สึกด้วยกัน หนึ่งคือดีใจที่ไอโสด ต่อให้ลูกติดสามก็ไม่ใช่อุปสรรค สองคือสงสารไอที่ต้องหย่าทั้งที่ยังรัก น่าอิจฉาผู้ชายคนนั้นที่ได้รับความรักจากไอไป หากเป็นตัวเขาที่ได้มา สัญญาเลยว่าเขาจะทนุถนอมรักของไอเท่าชีวิต แล้วฉันส่งไอไปดูงานต่างจังหวัดแบบนี้ ใครจะดูแลลูกให้กัน เวรจริง ทำไมคิดไม่ถึงจุดนี้วะ การถอนหายใจพลางทำงานของตนเองพร้อมต่อว่าตนเองไปพลาง ไม่นานนักเลขาก็นำใบลาย้อนหลังของไอที่หัวหน้าแผนกส่งขึ้นมา การรับมาแล้วเซ็นโดยไม่ต้องอ่านก่อนบอกเลขาให้ส่งเรื่องที่ไอต้องไปดูงานต่างจังหวัดเป็นเวลาสามวันสองคืนให้กับหัวหน้าแผนกไอ การถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างคิดไม่ตกว่าเขาจะเสนอตัวรับเด็กๆมาดูแล หรือจะยกเลิกงานของไอ แต่หากทำแบบนั้นคงโดนเหล่าคณะกรรมการในบริษัทต่อว่าเป็นแน่ ถึงไม่จำเป็นต้องแคร์ก็ตาม แต่อย่างน้อยเขาก็ควรจะเห็นหัวเหล่าคนแก่ที่ทำงานกับพ่อที่เป็นประธานคนก่อนและบริษัทมานาน การขอโทษไอในใจแล้วลงมือเคลียร์งานพร้อมกับคิดวิธีเข้าหาไอ บ้านสหราชพฤกษา เวลาบ่ายสองยี่สิบนาที โรสพาหลานชายมาหาปู่กับย่าที่พอได้รับสายจากลูกสาวว่าจะพาหลานชายฝาแฝดเข้ามาหา ต่างยินดีปรีดารีบให้พาเข้ามาทันที แต่ก็ไม่ลืมถามลูกสาวว่าไอไปไหน ก็จะนึกขึ้นได้ว่าไอเองก็ต้องทำงาน นอกจากนั้นโรสยังเล่าเรื่องที่อาเจนกับอาเกนถูกปฏิบัติแย่ๆจากโรงเรียนทันทีที่เปลี่ยนนามสกุล
แล้วทำไมไอถึงเปลี่ยนนามสกุลให้หลาน ต่อให้หย่ากัน แต่เด็กๆก็เป็นลูกของตารำ
คุณนายรินดีเอ่ยถามลูกสาวอย่างแปลกใจ ก็รีบฝีปากจะฉีกยิ้มให้หลานชายที่วิ่งเล่นกันอยู่
แม่ถามลูกชายแม่ก่อนเถอะ ว่าคิดกับอาเจนอาเกนเป็นลูกหรือเปล่า
โรสอดไม่ได้ที่จะเบะปากยามคิดถึงหน้าน้องชาย
แล้วก็ไอเป็นคนที่อุ้มท้องมาเก้าเดือน ทั้งขับรถไปคลอดเอง ทั้งเลี้ยงมาเองกับมือ ถึงลูกชายแม่จะช่วยเลี้ยงบ้าง แต่คิดเหรอคะ ว่าได้ครึ่งที่ไอเลี้ยงมา ขณะนี้แล้วคุณแม่ก็น่าจะรู้นะคะว่าไอมีสิทธิ์ในตัวเด็กๆมากแค่ไหน แล้วการเปลี่ยนนามสกุลมันก็สิทธิ์ของไอที่ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลเลย
คุณนายลีรดีเงียบ
แล้วแม่เห็นตุ๊กตาที่อาเกนกอดติดตัวไหมคะ ไอบอกว่านั่นเป็นตุ๊กตาที่เรามาซื้อให้ แล้วไอกับเด็กๆผิดอะไรเหรอคะ ถึงไม่ได้รับความรักจากไอ้บ้านั่น
รถหัวเสียจริงๆที่น้องชายตัวดีของเธอทำคนดีๆหลุดมือ ไหนจะลูกชายน่ารักน่ารักและลูกอีกคนในท้องที่ยังไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิง
เสียงรถ หรือไอ้บ้านั่นไม่กลับมาบ้าน
โรสกับคุณนายลีรดีมองหน้ากันก่อนโรสจะเรียกหลานๆให้มาหา ถึงไอจะไม่บอกแต่โรสก็มีความรู้สึกว่าจะให้เด็กๆพบพ่อเขาไม่ได้เด็ดขาดเพราะจากที่ตัดยากอยู่แล้วจะกลายเป็นตัดยากยิ่งกว่าเดิม เพราะเด็กในวัยนี้ต่างต้องการพ่อทั้งนั้นพรุ่งนี้มาหาปู่ใหม่นะอาเจนอาเกน รามพักนายใหญ่ของบ้านเอ่ยบอกหลานชาย มือหยาบหนายกลูบแก้มลูบหัวแล้วหอมแก้มหลานชายด้วยความรักความเอ็นดู
ฮะ
อาเจนตอบรับและกอดคุณปู่ที่นั่งอยู่บนเสื่อปิกนิกหอมแก้มคุณปู่ก่อนผละไปหาคุณย่าต่อด้วยอาเกนที่เข้ามากอดและหอมปู่บ้าง พอโรสพาหลานกลับออกไปไม่นานลูกชายเพียงคนเดียวของบ้านก็เดินหน้าไม่สบอารมณ์เข้ามา นึกว่าหายไปไหนแล้วมานั่งเดทอะไรกันที่สวนหลังบ้าน รามเอ่ยถามบิดากับมารดาก่อนจะหลุบสายตามองสำรวจของบนเสื่อ หัวคิ้วของอัลฟาหนุ่มขมวดเข้าหาเพราะในจานเซรามิกสองจานคือข้าวผัดไข่ที่ถูกตักกินไปเกือบค่อนจาน อีกจานคือข้าวไข่เจียวราดซอสมะเขือเทศที่พร่องไปพอกัน ลำรู้ในทันทีว่าสองสิ่งนี้คือของโปรดของฝาแฝด แฝดมาเหรอ เอ่ยถามแล้วมองหน้าพ่อกับแม่ ใช่ ฉันให้พี่สาวแกพาหลานมาหาฉัน มีปัญหาอะไรหรือไง รามพักถามลูกชายกลับแล้วมองเข้าไปในแววตาของรำ รำสบตากับพ่อยังไม่เกรงกลัวก่อนตอบคำถามนั้น ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมแค่ถามเพราะผมจะ
ทั้งที่แกจำของโปรดลูกชายแกได้ แล้วทำไมแค่รักลูกมันยากนัก
คราวนี้เป็นลีนดีที่เอ่ยถามเธออยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมลูกชายถึงไม่มีความรักให้กับเด็กๆ
แกไม่รักไอฉันพอเข้าใจได้ แต่นี่เด็กๆไม่ได้มีความผิดอะไร ทำไมแก
ทว่าลีนดียังพูดไม่ทันจบ ลูกชายเธอก็พูดแทรกขึ้นมาซะก่อน ที่ทำเป็นพูดดีแต่แท้จริงแล้วแม่กับพ่อก็แค่อยากให้อาเจนกับอาเกนมาอยู่ที่นี่ อยากให้สิทธิ์เลี้ยงดูแฝดเป็นของผม เพราะว่าพ่อกับแม่จะได้ทำหน้าที่ปู่ย่าได้เต็มที่ แล้วสิ่งที่รำพูดล้วนเป็นความจริงที่ต่อให้เจ้าตัวไม่พูด รำก็รู้ได้เพียงแค่มองตา และฟังจากคำของพ่อแม่ที่พูดออกมา รามพักกับรินดีเงียบพลางหลบสายตาลูกชาย ถ้าอยากให้แฝดมาอยู่ด้วยกันขนาดนั้นทำไมตอนผมจะหย่าไม่บอกให้ผมเล่นใหญ่ขึ้นฟ้องศาลเพื่อเอาสิทธิ์เลี้ยงดูล่ะพ่อกับแม่ก็น่าจะรู้ไม่ใช่เหรอ ว่ายังไงผมก็ชนะแน่นอน เพราะหากเปรียบกันแล้ว รำเพียบพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงิน งาน ครอบครัว ความพร้อมอีกทั้งยังเป็นอัลฟาจากตระกูลใหญ่ ไม่มีทางตรงไหนที่เสียเปรียบไอเลยแม้แต่น้อย ถ้าได้ขึ้นศาลตอนหย่าเรื่องสิทธิ์เลี้ยงดูบุตร ยังไงรำก็ชนะอย่างขาดลอยแน่นอน <laughs> ผมโคตรอยากจะให้พี่โรสได้ยินได้เห็นพ่อกับแม่ตอนนี้จริงๆเลย พูดจบก็นำซองบุหรี่ออกมาก่อนจะเคาะข้าวไว้พร้อมเดินกลับเข้าไปในบ้าน ในขณะเดียวกัน รำก็คิดว่าทำไมแฝดถึงมาที่นี่ มันน่าหงุดหงิดจริงๆที่ฝาแฝดยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ เพราะมันทำให้รำรู้สึกเหมือนไม่ได้หย่าทั้งที่เขาเซ็นใบหย่ากับมือแล้ว หยุดทำให้ฉันรู้สึกเป็นอัลฟาลูกติดสักทีไอ เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ห้านะครับ เฮ้ยพี่ดำเดี๋ยวมึงต้องเสียใจคอยดูเหอะ โมโหแล้วนะเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งเลยนี่หยอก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 โทษทีอินไปหน่อย ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียนดองกี้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากน้อง สวัสดีฉันชื่อเบลเยียม เห็นปั๊บกดปุ๊บเลยอยากรู้มากว่าจะเป็นไงต่อ ก็ต้องลุ้นดูนะครับว่าจะเป็นไงต่อนะ <laughs> เบ้ก็ spoil ไม่ได้นะ ไปดูคอมเมนต์ที่สองเลยจากน้องพรทิพย์นะครับ พี่เบ้มาแล้วสวัสดีครับพี่เบ้นั่งคอยตั้งแต่หัวค่ำเลยนะคะเนี่ยคิดว่าจะไม่มาซะแล้ว ขอบคุณนะครับพี่เบ้แต่ว่าเศร้าอ่ะสงสารเด็กๆกับไอ้จังเลย ไออ๋อไอไม่ใช่ไอโขกอย่างนั้นนะครับ เขียนผิดนะ ไอแบบว่าออ่างแม่นอากาศยอยักษ์นะ แล้วก็ยอยักษ์กะลัน ใช่ใช่ดีมากเลยไอจัดดองหนักๆไปเลยน้อง เรื่องนี้คือดีชอบมากๆเลย ถ้าชอบก็กดไลค์นะ กด Subscribe ด้วยครับ ไปดูคอมเมนต์ที่สามกัน เอ่อ ใช่ป่ะ ที่สามกันเลยครับ จากน้องปฐมนันนะ สวัสดีเฮเบ้ดึกแค่ไหนก็รอรักแหละจึงรอ รอส่งแรงใจให้หมาม้าและเด็กๆด้วยล่ะ สู้ๆนะจิตตกเลยเฮียเบ้โดนแล้วคุณนำ เริ่มแล้วรอสะใจละเฮียเบ้ หมันไส้เนาะ <laughs> ไปดูคอมเมนต์ที่สี่จากน้องทาดานะครับ เยี่ยมจ้าน้องไอ ตอบได้ดี หมั่นไส้พี่รำมากๆ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่รุมนะ พี่รำนะ แล้วก็ไอไม่ใช่ไอโขลกอย่างนั้นนะ ไอแบบว่า ไอออ่างไม่หันอากาศยอยักษ์ยอยักษ์กะลัน <laughs> แล้วพี่รำไม่ใช่รำไทยหรืออะไรอย่างนั้นนะ รำแบบว่ารอเรือไม่หันอากาศมอม้าแบบเล่ารำอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> ไปดูคนสุดท้ายกันเลยครับจากน้องกระต่ายนะครับ เห็นด้วยกับเฮียค่ะ ตอนที่ไอพี่รำโทรไปหาไอ แล้วไอตอบกลับไปแล้วมันคือดีมากๆเลยล่ะ เราแอบสะใจนิดหน่อยด้วยแหละ ต่อไปนี้มันเป็นตาของไอบ้างแล้วนะไอพี่รำเออ เอาเลยใจแข็งเข้าสู้เลยครับ ยังไงก็ดูเดือดนะติดตามกันตอนหน้าแล้วกันนะครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววาตานาเบ้จะสุ่มห้าคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จับแปว
สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ตักตักตั ซักผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออ ไม่ต้องกด